ดาราสาวประกาศจบชีวิตคู่เลิกสามีต่างวัยอายุห่าง สิบสอง ปีเป็นอุปสรรค ดาราสาวคีอึนเซเตรียมหย่าร้างหลังแต่งงานกันมา สิบเอ็ด ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนสื่อรายงานว่าคีอึนเซ คีอึนเซ ตัดสินใจหย่ากับสามีนักธุรกิจที่เธอแต่งงานด้วยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปิดฉากชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปี ด้วยเหตุผลความแตกต่างทางบุคลิกภาพ ซึ่งในเวลาต่อมา คีอึนเซได้โพสต์แจ้งข่าวกลางไอจีส่วนตัวของเธอว่า สวัสดีฉันคีอึนเซเองค่ะ ก่อนอื่นฉันรู้สึกหนักใจที่ต้องประกาศข่าวส่วนตัวที่น่าทึ่ง ฉันจบชีวิตแต่งงานกับคนที่ฉันเคยอยู่ด้วยมานานเพื่อคอยเชียร์อนาคตของกันและกัน อาจมีหลายคนที่เป็นกังวลแต่ฉันจะถือว่าข้อความของคุณทั้งหมดเป็นข้อความ สนับสนุนการอวยพรให้ฉันมีอนาคตที่ดีกว่า และฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทักทายคุณด้วยงานและกิจกรรมดีๆต่อไป ฉันจะใช้ชีวิตอย่างขยันขันแข็งโปรดดูแลสุขภาพของคุณในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลและขอบคุณเสมอ ทั้งนี้คีอึนเซเดบิวต์ในละครเรื่อง The Invisible Man ทางช่อง เค บี เอส ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และทำงานเป็นนักแสดงและนางแบบ ก่อนที่เธอจะแต่งงานกับนักธุรกิจชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีที่อายุมากกว่า สิบสอง ปี